สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ ความร่วมมือร่วมใจ เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นผู้ให้ในการผลิตวัคซีนเพื่อคนไทย โดยร่วมกันบริจาคคนละ 500 บาท เพียง 1 ล้านคนเท่านั้นนะครับ เพื่อระดมทุน 500 ล้านบาทจาก 1 ล้านคน เป็นทุนในการค้นคว้าวิจัย พัฒนาและผลิตวัคซีนต้านโควิด-19 ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาคเข้ากองทุน วัคซีนของคนไทยเพื่อคนไทยกันนะครับ ช่องทางการบริจาคคือ สแกน QR Code ที่เว็บไซต์ www.cuenterprise.co.th ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ หรือถ้าท่านสะดวกไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ เพียงยื่นบัตรประชาชนและแจ้งว่า บริจาคให้โครงการวัคซีนเพื่อคนไทยนะครับ ท่านก็จะได้รับ Pay in Slip นะครับ เป็นหลักฐานในการบริจาคนะครับ โดยขอรับบริจาคท่านละ 500 บาทจำนวน 1 ล้านคนนะครับ วัคซีนเพื่อคนไทย โดยมูลนิธิ CU Enterprise โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องอสมและพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ร่วมบริจาคขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ